ถ้าหาไม่เจอ
ได้ล้างรถไหม กินได้เหรอ
กินซะ ไปแล้วนะ กล้อง กล้องไปหาเจ้าแล้วนะ
1973 1973 ค่ะแม่ ค่ะ วันนี้จะกินข้าว เอ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะปาร์ตี้ริมสระนะคะ กินข้าว โตเป็นสาวแล้วน่ารักมากเลย โอ้ย อากาศเย็นนะจ๊ะ วันนี้หยุดจ้า พัก 1 วันจ้า พักเนี่ย มื้อคืนกับบ่ได้นอนจ้า
น้องจัดการให้น้องที
จัดการใคร
มันยังไม่จัดการ
จัดการใครคะ
หักเลย เฮ้ย ทำอะไรแจ๊ค ป้าเปียวดียอที่ป้าเฉือ
พ่อ มีเปิดได้ก่อน
มันเป็นอะไรคะแม่ แม่
แล้วค่ะ มาหรอไหม
แค่ความว่าง
ทำไมจ๊ะ
ไหนดูสิ เล่นหน่อย เล่นด้วย เล่นด้วย
แอวลับ
แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด แอวลั่นปัด ปัด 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 เจ พี่ขอกินคำหนึ่ง พี่ไม่ไหวละ ทั้งวันเลยยังไม่ได้กินข้าว
แอวลั่นปัดเร็วๆ
เอาเข้าไปด้วย
เข้าไปไหน
ก็นั่งลง
โอเค
หนูทำอะไรอ่ะ
อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ ขยับออกอีก ขยับออกอีก
มันร้อนนะ
เอวดำปัด เอวดำปัด
ไฟเปิดขึ้นก่อน
ปัด
ใช่
มันร้อนนะ ระวังนะ โอ้ย เบื้องหลังเด้อ เที่ยวเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหน ไม่มาด้วยหรอ
เอาแล้วอยากกิน
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
มากินด้วยกันไหม
มากินอะไรอ่ะ
มากิน
กินกับอะไร
กินกับไข่ต้ม
อุ้ยเหรอ
กินหมูกระทะไง
ค่ะ
ใส่เสื้อมาห้องคือแล้ว
กินหมูกระทะไหมคะ
ป้าเหมียว กินไหนเห็ด ใกล้ใส่นะ
สิ
ไม่ไงยังไงไม่ไง
ใจไปออก
แม่จะกินข้าวค่ะ
มีขนมด้วยอ่ะ ใครอยากกินนะ ขนมไข่แยมด้วยอ่ะ
กินข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหนมีไข่ต้มด้วย
ไข่ดาว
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 โอ้ของแกนะแม่
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ น้องพลอยบะย้อมใส่เลยไอ้นี่ไอ้จิตใจผู้เดียว
มาหน่อยอันนี้มาหน่อย
พี่บีสวัสดีค่ะ
อยากกินละ สวัสดีค่ะไม่มีหรอ ไม่มีหรอไม่เห็นไหมไม่มี มีแต่กล้อง
ข้างล่างค่ะ
ผักลงก่อน พิมพ์
อยู่ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะตะเกียบหรอ
ตะเกียบอ๋อ ตะเกียบคือไหนเนี่ย
มันอยากแพ้
ไอ้ก็เหมือนกันฮะ
ก็กินเป็นเนี่ย มาแม่แกะให้ มาแม่แกะให้ค่ะ
เป็นอะไรอยู่ หยอก หยอก
หยอกจ้ะ นี่กินไปไหนคะ
โอ้ถึงเวลานอนแล้วค่ะ
มานอนนอน
ทำไมน้องเพชรไม่
ไปโรงเรียนพรุ่งนี้เช้า
อ๋อแล้วน้องเพชรไม่นอนเหรอ
เขาจะนอนติดดู เขาจะนอนติดกันเนาะ
บอกเนี้ย
น้องจะติด
เก่งมาก
ไม่เห็นเขาแล้วจ้า
บอลเลย นี่ขยับไปอันนี้
ระวังมันกระเด็นขยบมาอีกเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่มันจะร้อน
มันเป็นไข่น่ะขยับไปก่อน
โอเคค่ะ
ประเด็นใส่ตัวเองอะแหละ
มันเป็นเย็นไข่กับพี่ดาว เจ้าใกล้จริง
สงสัยไอ้พิมพ์มันทำมัน ส้มตำ
เออ
พี่จะกินกระบอก
เจ อยู่ตรงช่องวางแก้ววางอะไรอะข้างในพี่น่าจะเสาไว้ตรงนั้นอะ ไม่บอยตีกลองเหรอ
ยังไม่ตีกลอง
เนี่ยเนี่ย ตีให้พี่เขาดูหน่อย
มันแห้งแล้ว
ยัง
ให้เห็นหน้าพลอย
บาย
มีของขวัญด้วยเมื่อกี้ เห็นไหม
มา
กระเด็นยัง
ขยับไปหนึ่งคนเดี๋ยวค่อยจะเย็นใจ
แต่ว่าโอเค โอเค
จะเย็นเลย เนี่ยมันขยับ มันพับเพียบ
พับเพียบค่ะ นั่งยังไง น้องพับเพียบ นั่งพับเพียบนั่งยังไง
เอาโยนลงต่อนะ โยนอะไรลง
มันลง
เอาค่ะ โอเค มานี่ มานี่ มานี่
มันลาลา
บอกว่าลูกมันหายแล้วไม่เป็นไรค่ะ
มันให้เกิดจากน้ำเกิด มันเกิดจากน้ำ
มันทำไมกัด
ลา มันแห้งแล้ว
มันยังไม่สุกนะคะ
ไอ้มีเป็น
นี่ก็ยังไม่สุกค่ะ
อันนี้ไม่จุก อันนี้จุกแล้ว แม่ มัน
มานั่งพับเพียบสันวะ ข้าวเหนียวได้ช้อนหรือยัง เอาตะเกียบให้ข้าวเหนียวหน่อยนะ
โอนพี่พลอยอยากได้ตะเกียบจังเลย
เฮ้ย
ตะเกียบอยู่ไหนเนอะ
นี่พี่ละเอา
เออ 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 เออ
ใส่ได้ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เวียก็ทำแบบนี้
เอาเป็นถุง
จะขึ้น มันจะขึ้น และลง แล้ว
รู้เรื่องมาก ใช้เวลาจริง ไปหาแหวนก่อน
แล้วอันนี้ แล้วอันนี้ อันนี้ก็
ว่าเราเช็ดช่วงหน่อยเนาะ
อันนี้ปัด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 
ระวัง ระวังมันกระเด็น ระวังมันกระเด็น
ปัดปัด อันนี้คืออะไร
ผักค่ะ หนูกินผักไหม
กินผัก เอากีตาร์จาบีบี ปาบีบี ปะดึงมา เป่าแค่ดูว่าขาว่าคือเลิกกันก็คือเลิกเลย
มีล่าสัตว์
กินไหม กินกุ้งไหม
อารมณ์แข็งมา
เอ้า
ไม่อยากกินน้ำกุ้งอันนี้อ่ะ
นั่นแหละ
อยากกินอันนี้
โอเคตะวันต้องต้มก่อน
อยาก
โอเคโอเคเดี๋ยวเทไข่ด้วยจ้า โอเคบอ
ไข่ชาเขา
ลูกข่อยอยู่ไหน
ลูกข่อยตั้งกินเนี่ยย่างบ่
เหนื่อยอ่ะ
แม่โอ้แม่แม่มันเมียว
ลบออกลบตรงไหน ลบอยู่ลบรูปอย่างนี้ไม่ได้ ก็ปล่อยหลัง
นี่กินข้าวไม่ถูก
อ๋อแค่นั้นเอง
อะไรนะ
วิดีโอ
เราสมมติว่าเราจะถ่ายจากตรงนี้ใช่ไหม
ถ่ายมันต้องติดตาม
จะมีตะเกียบ
มันยังไม่ได้
กินข้าวไม่บาง
มันยังไม่มีให้ไลฟ์ ไม่ถึง
ยังไม่ไลฟ์
ดีที่พอกิน
วิดีโอลงอย่างเงี้ย
แม่ต้องถ่ายวิดีโอนี่ไงถ่ายตรงนี้
อันนี้
แล้วก็
ที่ว่ากินไม่ถูก
60 วิ
กินยังไงก็กินแล้ว
กล้องหน้า
กินไม่ถูกเลย
ทำไมกินไม่ถูก
พลอยกินถูกแล้ว
แล้วก็ถ่าย60 วินาที
แล้วก็60 วิมันก็จะตัดไปเอง
ใช่ มันจะเลือก60 วิ15 วิ
พี่กินหมดไม่ถูกแล้ว อันที่ได้สองคน ที่ได้ถูกแล้ว
เพชรพลอยจ๋ากินอะไรจ๋า
นี่เขาพลอยถูกแล้ว
กินหมูกระทะ
หัวจะท้าค่ะ มากินหมูกระทะ
ระวังร้อนนะระวังร้อน
บอกให้หน่อย ใครมีสุขภาพไม่ใช่แข็งแรงอันนี้
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อันนี้น้องไม่ถูก
ค่ะ
ที่แรกอันนี้ที่แรกถูก
ขอช้อนหน่อยสิคะ
น้องตอน บอ
ช้อนก่อนบอก่อน
มากินหมูกระทะกับส้มตำ
เห็นช้อนไหมคะ
อะไรนะ
ช้อนไหม
ไก่ไก่นะ
ใจไม่เนี่ย
เยอะอยู่นะ
อยู่แล้ว
โอ้ดูคุณอาชีพคุณนะโอ้ชีพเป็นแต่โอ้
นี่อ่ะคนละอัน
ยา พอจะ
กุ้งคนละอัน
เจ็บพอจะเจ็บพอเจ็บอยู่เนี่ย
เก่งจังเลยค่ะ
แต่เราที่ชื่อ แม่ที่ชื่อหน่อยนี่
แก่
ถ้าเราจะถัดไปเราจะพลาดแล้วก็เป็นตัวเอง
มามามา ร้อนเหรอเดี๋ยวเอาเข้าไปข้างใกล้แบบว่าเข้าใกล้
เรียกคนเหรอคะ คน
โอ้
ข้างในเร็ว มาดูโทรศัพท์กัน เห็นไหม
มันแตกอ่ะ มันแตกอ่ะนะลูก
เฮ้ย
ระวัง ระวัง
มันแตก โอ้ย มา มา มันจะตกน้ำลูก มา มา พี่พลอย พี่พลอย พลอยมาทางนี้ลูก
เพชรมาเร็ว
พลอยมาทางนี้ลูกมา เพชร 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 พลอยมาแล้ว มา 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 เอายายเอาโทรศัพท์
โอ้ เดี๋ยวแม่ย่างไปให้ด้วย
มาเร็ว เร็ว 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 เอาเครื่องหนึ่งยายอยู่ไหน
โอเคค่ะ
เครื่องหนึ่งยายอยู่ไหน ยายไปเอาเครื่องก่อนนะ
เอาลูกอะ อยากเอาอะไรลูก
เอากุ้งเหมือนเพชร เอากุ้งมาให้หน่อยแม่ ได้รีบตักให้
แล้วเราขอตะเกียบ แล้ว แล้ว
เอาหน่อย